ในบ้านมาว่ะสโมกมาละ
เออ โอ้โหรอกูฝั่งนี้เลย กลางสองกลางสอง
กลางสองสามตัว
bomb drop แล้ว bomb drop
ตาย
บอมดักตรงไหน
drop ใน pit เลย
ดักบี อย่าวิ่งไป
เอิร์ธเอกเนี่ย
ไม่ถึง
เอา AK เปล่ามีใครเอา AK ไหม
เออ
ถังดักกลางให้ขออยู่ pit
โอเค
ระวังทำบี บนบ้านมีบอก
น่าจะมี
มีตัวหนึ่งสองตัว เยอะเยอะเยอะว่ะสามตัวโหงปลาโดนหัว
ในบ้านมีในบ้านมี
ตรงรถเนี่ยสองสามตัวเลยเยอะมาก
จุงไปไหนดีวะ
เราดูที่เดิม อีโค
บอม
ไปเลยไปเลย
มีอยู่บีนะ ระวังตรงรถ ไม่ไง
ห้าวห้าว
ฮะมา
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Throwing fire. Throwing smoke. Grenade. Grenade out. Flashbang. Smoke. Throwing smoke.
ในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมีเอมี
สโมกไป
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Throwing fire.
ขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้าน
Laying down smoke.
ขึ้นบ้านตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่
เชือดไหม
เออเด้อ
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
กูขอโทษ
ตอนนี้แหละพอเราจะเริ่มแซงมันจะเริ่มเอาจริงวะ
ใช่มันจะมาหัว
จะโหดผิดปกติ
แจ้งไว้
หรือเกกันแม่งยิงแต่
Let's move out.
เออ
เออไอ้เหี้ยโอเคกันยิงไม่
Incendiary out. Throwing flashbang. Smoke. Throwing a grenade.
ไม่
ใคร
Laying down smoke.
โอ้เหี้ยตายแล้ว
ตัวเหี้ย
อู้ตัวเหี้ยก็ตายกัน
ตัวเหี้ยที่สองยังอยู่
ตัวเหี้ย
ไม่แอบสองตัวนี่
วิ่งมาว่ะวิ่งมาว่ะ
มาแล้ว
เหลือสี่ก็ไม่ตาย
บอมดอกบอมดอกบอมดอก
Throwing flashbang.
เป็นระวัง
ออฟเปล่าวะ
ออฟตัวหนึ่งซีนอนออฟ
แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วรถฟ้ารถฟ้ารถฟ้า
รถฟ้าตัวหนึ่ง
Incendiary out.
ส่องบนบ้านอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไป
ห้อง ดักกูเหี้ย เราใส่ตก
เฮ้ยเทรดปะวะ
บอมมาไหนอะบอมบีเข้าบีแล้วสโมกบีแล้ว
อ้าวไปเก็บตอนไหนวะ
Grenade out.
สามไม่น่าแหกมันมีเลดไลน์ ที่หนึ่งน่าจะเอ็มบอทหรือว่า ที่ห้าน่าจะอะไรครับไม่รู้ว่าอาจจะวอลแฮก
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
กูสงสัยไอ้ที่สองไอ้ที่สาม
ขนาดเล่นเยอะยังสู้ที่หนึ่ง
Grenade out!
ที่หนึ่งไอดีใหม่คลิปต่างไปอยู่ใต้บ้านต่าง
Throwing smoke. Smoke. Throwing fire.
อ้าว
มีเสียงบอกหน่อยนะ
พี่เห็นมันจะวิ่ง
ย่องขึ้นเปล่าวะ
เงียบเลยนะเนี่ย
ออฟมีออฟตัว
Laying down smoke.
เหมือนมันยิงขู่ตรงกลางอ่ะ มีเสียงเดิน
Flashbang.
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเทมาแล้ว
Deploying flashbang.
ขึ้นบ้าน
โอเคสอง
เชิญไปสั่ง
อุ้ยเกือบตายกู
12
โอ้โห
บอมอยู่ไหน
ดูจากบี
พี่ชีพให้เลย12
ยิงไป3 4กูยิงไป8แต่ง16
พอกันเลยโอ๊ตมึงกับกูอะ เจอเหี้ยที่หนึ่งไปเหี้ยตลอดเลยสัตว์
Let's give it to them, boys.
เอาขอ15ก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน อยู่ที่มันจะให้เราไหม พอ14ปุ๊บ
Incendiary.
ระวังรัดกลางนะ
Laying down smoke. Throwing a grenade. Flashbang.
เหมือนมีเสียงบ้านเหมือนมีเสียงบ้าน
โอเคโอเค
Flashbang.
เงียบแล้ว เหมือนบ้านแล้ว
Throwing fire. Flashbang.
ไม่มีจับตามมันมาวะ
โอ้โห เกือบตาย
โอ้โหเหี้ยนัดเดียว
เหลือ 50ว่ะระเบียง50
ระเบียง
เราไม่เอา
อย่าไปสู้มันที่ควันมันเห็นมั้ง
โอ้โห ดูไซส์ เกือบโทเซ
อ้าวรวย
ปืนปะ
เฮ้ยซื้อไปเอาปืนนี้ เอากูซื้อเองดีกว่า นึกว่ามีคนซื้อให้
สั่งเอาไหม สั่งจะอยู่ไหน
แล้วแต่ก้าวเลยตังได้หมดอ่ะ
ไปอยู่พิษนะ สั่งไปอยู่ใต้บ้าน
บีลอง
มีเสียงอยู่ วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่รู้วิ่งตรงไหนขึ้นบันไดวะขึ้นบันไดขึ้นบันไดวะเอเยอะเยอะด้วย
เดี๋ยวก่อน รอบตัวหนึ่งอยู่มิด
เยอะด้วยบ้านเออะ